ยามแลงครับ เดินทางออกไปเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาบัด แดดร่มลมตกจักหน่อย ช่วงแลงๆ ว่าสิไปนาไปหาเป่งน้ำ ไปหาหน่อไม้ไปซั่นละ หยุดงานก็ไปไฮ่ไปนาครับ ไปชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำกัน บรรยากาศว่าแม่นหน้าฝน แต่ว่าบ่แม่นฝน เป็นแล้งๆ ไปแล้ว สิเข้าหนาว แต่ว่าก็ยังบ่หนาว จักฤดูหยังกันแน่ ทางแดงทางลูกรังก็บ่แม่นหน้าแล้งแล้วครับ ว่าแม่นหน้าแล้งเตรียมตัวแล้วเนาะ แต่แทนที่มันก็เป็น
ไปยังค่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้องว่าหนทาง ผมว่าแม่นหน้าแล้งยังวะ แทนที่เป็นหน้าฝน จะได้ฝนก็บ่เบิดครับ เพราะว่ามันยังเดือนตุลาอยู่เนาะ เบิ่งข้าวก็เฮาก็ถอกขึ้นไปส่ำหนึ่งแล้วครับ กำลังใส่น้ำนมก็มีเนาะ เดินทางเลาะทุ่งเลาะท่าไปซั่นละครับ กับบรรยากาศในชนบทอีสานบ้านเฮา ออกเลาะไปเรื่อยๆ ครับ หลังจากเลาะเมืองแหน่ก็เลาะนำทุ่งนำท่า เลาะนำชนบทบ้านเฮา ปกติแถวนี้น้ำหลายครับเนาะ ทางเบิ่งหลุมติล่ะ ส่ำว่าหน้าแล้งแล้วล่ะ หน้านี่เพิ่นยังที่เอาข้าวโพดมา เพิ่นจะปลูกข้าวโพดต่ออยู่ครับ เพิ่นไถไว้แล้วเนาะ ไถหด ไถหดไว้ครับ กลบดินไว้ครับ เตรียมลงฝุ่นลงทำสวนแล้ว เพิ่นว่าฝนบ่ตกเนาะ ก็เตรียมการไว้แล้ว สำหรับทางที่เข้าซอยลำบาก ทางลงไปไฮ่ไปนาครับ มาทางนาเมื่อวานแสดงว่ามีฝนตกฝนรินอยู่เนาะ เบิ่งดินเป็นลายๆ ครับ ป่าเขาก็ยังถอดออกมาแน่ครับ เริ่มเข้าฤดูเก็บเกี่ยวจะเข้ามาแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มถอกแล้ว